สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูโบในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางศ์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่กันนะคะ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอักษรอะไรนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกไป อักษรสามหมู่ โดยอักษรสามหมู่จะแบ่งได้เป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ โดยจะแบ่งพยัญชนะออกเป็นดังนี้นะคะ ก็คืออักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว และอักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว สำหรับอักษรต่ำสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง เช่น ขอไข่ผันคู่กับคอควาย พอพานผันคู่กับผอผึ้ง มีทั้งหมด 14 ตัวนะคะ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ เรามาดูอักษรต่ำคู่กันก่อนเลยนะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอนางมณโฑ ทอพุทธเฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูก เทคนิคการท่องจำอักษรต่ำคู่ก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พูดตามครูโบดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแยกเทคนิคการจำกับพยัญชนะกันนะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัวอักษร เทคนิคการท่องจำเมื่อกี้ก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกหนึ่งรอบดังๆนะคะ พูดตามครูโบนะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อักษรต่ำคู่นะคะ บางคำจะแยกได้หลายตัวอักษร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าพ่อ แทนตัวอักษรก็คือ พอพาน พอสำเภา ถัดมาคำว่าค้า แทนตัวอักษรก็คือ คอควาย คอคน คอระฆัง คำถัดมาคำว่าฟัน แทนตัวอักษรก็คือ ฟอฟัน คำถัดมาคำว่าทอง แทนตัวอักษรก็คือ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คำถัดมาคำว่าซื้อ แทนตัวอักษรก็คือซอโซ่ คำถัดมาคำว่าช้าง แทนตัวอักษรก็คือชอช้างกับชอกระเชอ คำถัดมาคำว่าห่อ แทนตัวอักษรก็คือฮอนกฮูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหนลองท่องพร้อมกันดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ถัดมาเรามาเรียนเรื่องอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวอักษรได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ รอลิง วอแหวน รอจุฬา เทคนิคการท่องจำของอักษรต่ำเดี่ยวก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก พูดตามครูโบดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เดี๋ยวเราไปดูวิธีแยกเทคนิคการจำกับตัวอักษรกันเลยค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวอักษร เทคนิคการท่องจำเมื่อกี้ที่เราท่องไปก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เรามาแยกตัวอักษรกันเลยดีกว่าค่ะ คำแรกคำว่างู แทนตัวอักษรก็คือ งอ งู คำถัดมาคำว่าใหญ่ แทนตัวอักษรก็คือ ยอ หญิง คำถัดมาคำว่า นอน แทนตัวอักษรก็คือ นอ หนู คำถัดมาคำว่า อยู่ แทนตัวอักษรก็คือ ยอ ยักษ์ คำถัดมาคำว่า ณ แทนตัวอักษรก็คือ นอ เนน คำถัดมาคำว่า ริม แทนตัวอักษรก็คือ รอ เรือ คำถัดมาคำว่า วัด แทนตัวอักษรก็คือ วอ แหวน คำถัดมาคำว่า โม แทนตัวอักษรก็คือ มอ ม้า คำถัดมาคำว่า รี แทนตัวอักษรก็คือ รอจุฬา คำถัดมาคำว่า โลก แทนตัวอักษรก็คือ ลอ ลิง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหนลองท่องอักษรต่ำเดี่ยวพร้อมกันดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เรามาพบกับช่วงถามตอบท้ายบทเรียนกันดีกว่าค่ะ โดยครูโบจะอ่านโจทย์และตัวเลือกให้นักเรียนฟังอย่างละ2รอบนะคะ เรามาเริ่มข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1 อักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ประเภทกไก่2ประเภท ขอไข่3ประเภท คอควาย4ประเภท อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่1 อักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ประเภทกไก่2ประเภท ขอไข่3ประเภท คอควาย4ประเภท ให้นักเรียนเลือกคำตอบไว้ในใจนะคะ เรามาดูเฉลยข้อที่1กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่1ก็คือข้อกไก่ ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูข้อถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่2 คำในข้อใดอยู่ในอักษรต่ำคู่กไก่ ยาย ขอไข่ ฝาก คอควาย ฟัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่2 คำในข้อใดอยู่ในอักษรต่ำคู่กไก่ ยาย ขอไข่ ฝาก คอควาย ฟัน ให้นักเรียนลองตอบในใจดูนะคะ เรามาดูเฉลยข้อที่2กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่2ก็คือ ข้อคอควาย เราไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อที่3 คำในข้อใดอยู่ในอักษรต่ำเดียวกไก่ นอน ขอไข่ ข้าว คอควาย เด็ก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่3 คำในข้อใดอยู่ในอักษรต่ำเดียวกไก่ นอน ขอไข่ ข้าว คอควาย เด็ก ให้นักเรียนลองตอบในใจดูนะคะ เรามาดูเฉลยข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3เฉลยก็คือข้อกอไก่ คำว่านอนนั่นเอง เราไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อที่4 คำในข้อใดไม่ได้อยู่ในอักษรต่ำคู่และต่ำเดียวกไก่ ขวด วัด ขอไข่ บ้าน ไข่ คอควาย เสื้อ ช้าง อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่4 คำในข้อใดไม่ได้อยู่ในอักษรต่ำคู่และต่ำเดียวกไก่ ขวด วัด ขอไข่ บ้าน ไข่ คอควาย เสื้อ ช้าง ให้นักเรียนลองตอบในใจดูนะคะ เรามาดูเฉลยข้อที่4กันเลยค่ะ เฉลยข้อที่4ก็คือข้อขอไข่ คำว่าบ้านและคำว่าไข่นั่นเอง เราไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่เทคนิคท่องจำของอักษรต่ำคู่และต่ำเดี่ยวกอไก่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ขอไข่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ คอควาย ผีฝากถุงขวดข้าวสารเศรษฐีให้ฉัน อีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อใดไม่ใช่เทคนิคท่องจำของอักษรต่ำคู่และต่ำเดี่ยว กอไก่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ขอไข่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ คอควาย ผีฝากถุงขวดข้าวสารเศรษฐีให้ฉัน ให้นักเรียนลองตอบในใจดูนะคะ เรามาดูเฉลยข้อที่ 5 กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ 5 ก็คือข้อคอควาย ไหนใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เราไปฝึกอ่านคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงทบทวนคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะ คำแรก คำว่าฟัน สะกดว่า ฟออะนอฟัน อ่านว่าฟัน อีกหนึ่งรอบนะคะ คำว่าฟัน สะกดว่า ฟออะนอฟัน อ่านว่าฟัน คำถัดมาค่ะ คำว่าซื้อ สะกดว่า ซออือซือซือไม้โท ซื้อ อ่านว่าซื้อ อีกหนึ่งรอบนะคะ คำว่าซื้อ สะกดว่า ซออือซือซือไม้โท ซื้อ อ่านว่าซื้อ คำถัดมาค่ะ คำว่าอยู่ สะกดว่า อยอูยูยูไม้เอก อยู่ อ่านว่าอยู่ อีกหนึ่งรอบนะคะ คำว่าอยู่ สะกดว่า อยอูยูยูไม้เอก อยู่ อ่านว่าอยู่ คำถัดมาค่ะ คำว่าริมวัด สะกดว่า รออิมอริม วออะดอวัด ริมวัด อ่านว่าริมวัด อีกหนึ่งรอบนะคะ คำว่าริมวัด สะกดว่า รออิมอริม วออะดอวัด ริมวัด อ่านว่าริมวัด คำถัดมาค่ะ คำว่าพ่อค้า สะกดว่า พออพอพอไม้เอก พ่อ คออาคาคาไม้โทค้า พ่อค้า อ่านว่าพ่อค้า อีกหนึ่งรอบนะคะ คำว่าพ่อค้า สะกดว่า พออพอพอไม้เอก พ่อ คออาคาคาไม้โทค้า พ่อค้า อ่านว่าพ่อค้า เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ให้นักเรียนฝึกสะกดคำบ่อยๆนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ งานที่มอบหมายให้นักเรียนทำวันนี้นะคะ 1. ให้นักเรียนอัดคลิปเทคนิคท่องจำอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว ส่งคุณครูประจำชั้นหรือประจำวิชานะคะ 2. เขียนเทคนิคท่องจำกับตัวอักษร ลงในสมุดวิชาภาษาไทยตามตัวอย่างดังภาพข้างล่างนะคะ สำหรับวันนี้ครูโบขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ